Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนลูกๆนักเรียนทุกคนครับ สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันเวลาช่างผ่านมาอย่างรวดเร็วนะครับเลยครึ่งเดือนมาแล้ว แล้วก็เลยปีใหม่มา เป็นเดือนที่สองแล้ว วันนี้โรงเรียนบ้านวังสารภีได้ถือโอกาสมาอัปเดตข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผู้ติดเชื้อโควิดในเรื่องของการได้รับวัคซีนของเด็ก ห้า ขวบถึง สิบเอ็ด ขวบ รวมไปถึงเรื่องกำหนดการสอบไม่ว่าจะเป็นสอบ ของโรงเรียนเองแล้วก็สอบ โดยแบบทดสอบ มาตรฐาน ในระดับป สาม แล้วก็สอบการอ่าน อาร์ ที ของป หนึ่ง ครับ ผมมาเริ่มเรื่องแรกเลยกันแล้วกันนะครับว่า ท่านผู้ปกครอง ทุกคนครับวันนี้ขณะนี้ก็คือ การติดเชื้อโควิดไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เก่าสายพันธุ์ใหม่นั้นถ้าท่านได้รับรับฟังในเรื่องของข้อมูลต่างๆก็ยังพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นบางวันก็ทรงๆ แต่อยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองว่า มันน่าจะเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะครับว่า เชื้อโควิดนี้น่าจะไม่ห่างหายไปจากสังคมโลก และที่สำคัญ คณะรัฐมนตรีอาจจะมีการประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมอาจจะส่งผลในเรื่องของ สวัสดิการต่างๆที่เราจะได้รับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครอง ให้ เฝ้าระวังรักษาตัวเองนะครับเน้นความปลอดภัยทั้งตัวท่านเองแล้วก็ลูกๆของท่าน หรือผู้ที่อยู่ในการดูแลของท่านนะครับ สำหรับ เด็กวัยเรียนที่ต้องได้รับวัคซีนตั้งแต่อายุห้าขวบถึงสิบเอ็ดขวบนะครับ ก็ขณะนี้นั้นเริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ตามนโยบายของสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ก็คือให้ฉีด โรงเรียนใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าอัปเดตข้อมูลยังไงนั้นโรงเรียนบ้านวังสารภีจะแจ้งทางไลน์ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับถ้าฉีดเสร็จ ในโรงเรียนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลการดรุณากาญจนบุรีแล้วก็คงจะต้องส่งผลถึงโรงเรียนวังสารภีในเร็ววันนี้เดี๋ยวพวกเราจะรีบแจ้งนะครับ สำหรับเด็กสิบสองขวบนั้นที่เพิ่งจะครบ คุณครูประจำชั้นก็ได้ประสานงานผู้ปกครองให้ไปฉีดนะครับคงจะครบแล้ววังสารพีนี่ครบแล้วนะครับบางคนก็เข็มที่สองครบแล้ว นั่นคือการอัปเดตในเรื่องของ โควิดนะครับส่วนในเรื่องการสอบ ท่านผู้ปกครองครับ โรงเรียนบ้านวังสารภีจะร่วมโครงการในเรื่องการทดสอบเด็กชั้นป หนึ่ง ในการสอบ อาร์ ที นะครับ ในการสอบ อาร์ ที นั้นนะครับ เด็กนักเรียนบ้านวังสารภีจะทำการทดสอบในวันที่ สอง มีนาคม รบกวนผู้ปกครองนะครับ ช่วยกวดขันดูแลให้เด็กนักเรียนในชั้นป หนึ่ง ของพวกเราทุกคนนะ ลูกๆของเรา ก็ให้ฝึกฝนในเรื่องการอ่านที่คุณครูได้สอน ได้ฝึก ได้ทดสอบ แล้วก็ขอให้ไปต่อยอดในช่วงวันเวลาว่างนะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบในวันที่ สอง มีนาคมดังที่ผมได้แจ้งครับ สำหรับป สาม นั้นเป็นการทดสอบ เอ็น ที หรือ National Test ในวันที่ สิบหก มีนาคม นั่นคือเด็กป สาม ทุกคนจะต้องได้รับการทดสอบครับ และอีกส่วนหนึ่งที่จะแจ้งท่านผู้ปกครองให้รับทราบกำหนดโรงเรียนบ้านวังสารภีจะสอบปลายภาคเรียนนะครับ เป็นสัปดาห์แห่งการทดสอบปลายภาคเรียนของวังสารภีคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เพราะนั้นเราก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับ ถ้านับรวมการทดสอบทั้งหมดก็ยังไม่ได้ถึงเดือนแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ็น ที ของป หนึ่ง ป สาม นะครับ ก็คงจะต้องขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ น่าจะเป็นการกวดขันในเรื่องของเตรียมทดสอบ ทั้งสามกิจกรรมต่างๆที่ผมได้นำเรียนมาขอความร่วมมือกับทุกท่าน แล้วก็คงจะขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทางโรงเรียนก็จะสนับสนุนให้กับลูกหลานของท่าน ได้มีองค์ความรู้ที่จะต่อยอดไปในชั้นที่โตขึ้นได้นะครับ รวมถึงเด็กป หก ขณะนี้ก็กำลังประสานงานไปให้สมัครเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง ตามที่ผู้ปกครองปรารถนาตามโรงเรียนที่นักเรียนอยากจะไปแล้วก็ตามโปรแกรมที่น่าจะ เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนของพวกเรานะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ